ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ นางพัชราภรณ์ นันนิน ตำแหน่งครู คศ.1 โรงเรียนคูคำพิทยาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ประวัติส่วนตัว นางพัชราภรณ์ นันนิน เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2527 ปัจจุบันอายุ 37 ปี วุฒิทางการศึกษา วุฒิปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษา โปรแกรมวิชาการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ณ โรงเรียนบ้านนาประชาสัมพันธ์ ตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ตำแหน่งปัจจุบัน ครูอันดับคศ.1 เลขที่ตำแหน่ง 12537 โรงเรียนคูคำพิทยาสรรค์ ภาระหน้าที่รับผิดชอบ 1. ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นระดับชั้นอนุบาล 3 จำนวนชั่วโมงที่สอน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. รับผิดชอบงานการบริหารงานวิชาการ ได้แก่ การวางแผนงานด้านวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา การส่งเสริมชุมชนให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการ การคัดเลือกหนังสือ แบบเรียนเพื่อใช้ในสถานศึกษา การพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา 3. งานอนามัยโรงเรียน ผลการปฏิบัติงานด้านต่างๆ ด้านที่ 1 ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาระเบียบวินัยและเคารพกฎหมาย ปฏิบัติตนตามกฎหมาย คำสั่งของผู้บังคับบัญชา และอุทิศตน อุทิศเวลาให้กับทางราชการ เป็นผู้ตรงต่อเวลา ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ และปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน ถือประโยชน์สูงสุดของทางราชการ ข้าพเจ้าเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน มีความรัก เคารพ ต่อเพื่อนร่วมงาน ให้เกียรติผู้อาวุโสกว่าเสมอ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลืองานต่างๆ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม ชอบด้วยกฎหมาย มีการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติด รักและศรัทธาในวิชาชีพ ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นและทุ่มเทให้กับการเรียนการสอน การจัดทำแผนประสบการณ์ที่สอดคล้องกับกิจกรรมหลัก ครอบคลุมและพัฒนาเด็กได้ทุกด้าน ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ การศึกษาหาความรู้ ข้าพเจ้าได้ค้นคว้าหาความรู้โดยวิธีการที่หลากหลาย ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น โดยการเข้าร่วมอบรมสัมมนา ที่เกี่ยวข้องกับการจัดประสบการณ์ของนักเรียน ด้านที่ 3 ด้านการปฏิบัติงาน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีพัฒนาการตามมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มีระดับผลการพัฒนาสูงกว่าปีที่ผ่านมา และมีการจัดโครงการส่งเสริมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการส่งเสริมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับเด็กปฐมวัย เพื่อเป็นการปูพื้นฐานให้นักเรียนได้ประสบการณ์ที่หลากหลาย ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการพัฒนาคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่นทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ และผู้ขอประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินแนะนำด้วยความเมตตาและไมตรีอันดี ข้าพเจ้าพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำมาปฏิบัติและพัฒนาเพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียนสืบไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ